สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ ช่อง YouTube ผ้าไหมพันล้านความงามนะคะ วันนี้น้องออยมีงานผ้าไหมสวยๆนะคะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ จากร้านภราดาผ้าไหมสุรินทร์นะคะนำมาฝากกับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆในช่อง YouTube นะคะ ซึ่งเป็นงานมัดหมี่นะคะหกตะกอนะคะ เป็นงานเกรดห้าดาวค่ะ ซึ่งเราใช้ไหมแท้นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นไหมบ้านนะคะ รังเหลืองนะคะ แล้วก็เราใช้เฉพาะส่วนกลางในการสาวไหมเนี่ยมาใช้ในการทอนะคะ แล้วก็ลวดลายหรือมัดหมี่เนี่ยพรีเมียมมากๆนะคะ สวยไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ ผืนนี้ก็จะเป็นเชิงซ้อนนะคะ เป็นงานสวยวิจิตรแล้วก็งดงามมากๆ ขนาดผ้า หนึ่งคูณสอง เมตรนะคะ แล้วก็เราอาบน้ำยาให้ทุกผืนนะคะ วันนี้เราขายเพียงราคาเดียว สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับปลายทางเนี่ยเราจะต้องบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้ผ้าไหมสวยๆ แล้วก็มีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube ผ้าไหมพันล้านความงามจากจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจดียึดมั่นประเพณีน้ำใจมีเอื้อเฟื้อเจือจุนเป็นตาอ่อนสอนตามกันสลอนเข้าวัดทำบุญอบเอื้อและเกื้อกูลได้ทำบุญคือสุขใจน้อ ยามแขกไปไทยมายืนน้ำท่าแบ่งน้ำใจเชิญพักก่อนจังไปยืนขันน้ำใจบ่ต้องขอ กินข้าวแล้วยังมาธุระยังเฝ้าเฝ้าจอจอร่างกายสบายดีบ่ถามด้วยความห่วงใย
อีสานเอ้ย สอนเด สอนแท่นอสอนแท่นอสอนแท่นอละสอนแท่ นอ อีสานเอ้ยสะอ่อนดีสะอ่อนล้นสะอ่อนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเหตุบุญตามฮีตามของฮีสิบสองของสิบสี่ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสาข้าวประดับดินพอฝนริน มเจิงนานกตุ่มลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลินอีสานนา ตา อ่อนสอน